เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผม มาอย่างต่อเนื่องเลยดีกว่านะครับในบอร์ดที่ 5 เป็นบอร์ดสุดท้ายแล้วนะครับผมเราก็จะได้ทางด้านของ LR Goku ไปใช้กันแล้วนะครับผมโอเคมาดูที่ mission แรกกันเลยดีกว่านะครับผมก็คือการใช้ stamina เหมือนเดิมเลยจากอันบอร์ดที่ 4 คือ 300 อันนี้เป็น 500 แล้วโคตรง่ายเลยนะครับผมก็ไปขยันเล่นบ่อยๆนะครับ 500 stamina ผมว่าถึงสบายๆอยู่แล้วนะเพราะว่าเราฟาร์มเยอะมากนะครับผม mission ที่2นะครับเคลียร์ Any Dragon Ball Story นะครับ Off Story Event 20 ครั้งคือเคลียร์ตรงไหนนะครับเคลียร์ตรงนี้เลยเนี่ย Dragon Ball Story รูปเมฆคลิกเข้าไปครับผมก็คืออันนี้แหละ เนี่ยครับผมตรงนี้เราก็เข้าไปเคลียร์ให้ครบ 20 รอบ mission ก็จะผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ mission ที่ 3ทำอะไร Level Up 50 Link Skill Level มันน่าจะคือตรงนี้แหละ อันนี้คือผมว่าถ้าเกิดคนเล่นมาถึงจะเพิ่งเล่นนะแต่ผมว่ายังไงอะ Link Skill อะมันก็ต้องอัพถูกไหม เพราะว่ามันไม่ได้จำกัดไงว่าลิงก์อะไร แต่มันบอกว่าลิงก์รวมนะครับแค่ 50 เองผมว่าใครๆนะครับก็อัพได้อะถูกไหมอย่างเช่นดูเจฟีดกับพ่อของมันนะครับ link skill คือตรงไหนนะครับคือตรงนี้ครับเห็นไหมเลเวล3เลเวล4อย่างเงี้ยเลเวล5อย่างเงี้ยนี่คือ link skill คือมันนับรวมไงแค่50 link skill เองผมมองว่าน่าจะผ่านโดยอัตโนมัติทุกคนนะครับผมไม่ได้ยากเลยสำหรับ mission ที่3นะครับผม mission ที่4 unlock potential ของทางด้านโกคูนะครับมาเดี๋ยวเราทำให้ดูเลยนะครับผมก็คือไอโกคูสีเหลืองนั่นแหละที่เราได้มานะครับผมนี่ตัวนี้เราลงนี่เข้าไป นะครับผมอย่าเพิ่งไป awake นะเว้ยไม่ทราบว่ามีใครไป awake หรือยังอย่าเพิ่งไป awake มันนะครับไปปลดล็อกไป เรียบร้อยครับ <laughs> ง่ายไหมเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะเมื่อกี้คือผ่านไปแล้วนะฮะ เมื่อกี้คือผ่านไปแล้วนะเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะ <laughs> ไหนๆก็มานะผมขอปลดล็อกให้หมดก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใช้ต่อเนื่องเดี๋ยวให้ดูนะว่ามันใช้ต่อเนื่องยังไงโอเคไปดู mission ก่อนเนาะเมื่อกี้ ไปไง unlock ไปแล้วนะก็คือการปลดกระดานนะครับ1ท่านเองง่ายๆ quest ที่ 5 ต่อจาก quest ที่ 4 เลย quest ที่ 5 คืออะไร unlock 100% of hidden potential นะครับคือเมื่อกี้เลยครับโกคูตัวนี้นะครับทำเนี่ยก็ได้ให้มันเป็น 100% กด auto ไปเลยครับ นั่นแหละครับกด auto เสร็จนะครับเราก็มาปลดกระดานต่อเลยนะครับว่าเราจะอัพมันไปทางสายไหนอย่างไรนะครับผมอัพไป อัพไป นะครับผมอัพไปอัพไป อัพไปนะครับนี่ ไม่ได้ยากเย็นต้องบอกเลยว่านะไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับผม เนาะ นี่ประมาณนี้นะครับผมก็ได้100% เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปหนึ่งนะผมขอ เรียกว่าอะไรผมขออัพคีหน่อย เอาคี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 โอเคประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับก็ 100% กดไปปุ๊บ เป็นไงครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม Hidden Potential นะปลดเรียบร้อย 100% นะครับ ต่อไป mission ที่6ทำอะไรเคลียร์อิน เคลียร์กันนะ เมื่อกี้น่าจะเป็นเฮ้ยผมมีปะวะทำไมผมผ่านแล้ววะเป็นหนึ่งนะ mission ที่ 6 เหมือนจะเคลียร์ทางด้านของ quest น่าจะเป็นตัวนี้ครับ นี่ เป็น quest ของท่านวิทย์และกันนะครับผมมันจะวนมาทุกๆ 7 วัน 7 วันมันก็จะวนมาที เพราะฉะนั้น ใครที่เคลียร์ไปแล้วก็น่าจะผ่านเนาะเพราะว่าไอตัวกระดานเนี้ยมันจะล็อกให้เลย เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้ามาเคลียร์ด้วยสำหรับ quest ของท่านวิทย์ใครที่เคลียร์แล้วตรงนี้พอมาถึงกระดานที่ 5 มันก็จะปลดล็อกให้เลยนะครับผมง่ายมากโอเคมาถึง mission ที่ 7 นะครับ ทำการสวมใส่นะครับผมนี่ตรง skill of นะครับสวมใส่ไปครับผมอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับผมใส่ไป แค่นี้เอง นะครับผมสวมใส่ไปเรียบร้อย มาดู mission ขึ้นไหมเรียบร้อยขึ้นแล้วนะครับสำหรับ mission ที่ 7 นะครับผมโอเคมาดู mission ต่อไปนะครับเป็น mission ที่ 8 นะครับเคลียร์ด่านของหนูปังนั่นเองนะครับผมเนาะเคลียร์ด่านของหนูปังนะครับผมก็ เคลียร์ไปเลยนะครับผมอะไรก็ได้นะผม 30 แล้วกันเพราะว่า stamina ผมมีแค่ 30 นะครับผมเนาะเราก็มาเคลียร์ไปนะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะสำหรับด่านของหนูปังนะครับแล้วก็เคลียร์ไปเลย โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเคสของหนูปังนะครับ ก็ เป็นอันจบเอ้ยยัง <laughs> ลืม 7 อันแล้วใช่ไหมครับเอ้ยต้องบอกว่าเท่าไหร่เนี่ย6 7 8 อันอันสุดท้ายคือ win Any Extreme Z Battle นะครับก็คือชนะ เขาเรียกว่าอะไรชนะ stage ของทางด้าน EZA นั่นแหละ stage อะไรก็ได้แค่1 stage ตรงนี้ครับเราก็จะผ่านแล้วนะครับผมโคตรง่ายเลยนะครับผมแค่นี้เองเราก็จะทำการเคลียร์บอร์ด ครบถึงบอร์ดที่5นะครับถ้าเกิดใครที่ทำตามผมมานะครับผมก็จะทำการเคลียร์บอร์ดตรงนี้หมดแล้วนะครับก็เนาะไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับมากดรับของรางวัลเลยครับผมได้เพชรโคตรเยอะเลยนะครับผม ปึ๊บ แถมได้ปู่ด้วยปู่3ตัวเพชรอีก10ครับเหลือเหลือเหลือต้องบอกว่าเหลือเหลือเลยนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ quest ของโกคู LR ตัวฟรีนะครับต้องบอกว่าเป็น quest ที่ทำมาเพื่อผู้เล่นหน้าใหม่โดยเฉพาะนะครับให้เรียนรู้ระบบของเกมนะครับถ้าเกิดคุณผ่าน mission เนี้ยผมคิดว่า พวกคุณก็จะมีพื้นฐานของเกมนี้แบบเต็มตัวแล้วล่ะเนาะเพราะว่ามันก็บอกพื้นฐานหมดเลยจริงๆนะตั้งแต่อัพ ฝึกของฝึกอะไรคือมันแบบบอกหมดเลยนะครับผมโอเคนะครับผมใครที่ทำมาถึงตรงนี้แล้วก็แสดงว่าคุณน่าจะ ได้ LR โกคูตัวนี้ไปเป็นผู้นำแล้วนะครับก็เหมาะสำหรับสายฟรีมากๆนะครับเป็น LR เริ่มต้นที่ดีโคตรๆเลยสำหรับโกคู LR ตัวนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม